สวัสดีครับ เช้าวันนี้พามาดูชุดสารตั้งต้นครับ อันนี้ไม่ขายทุกกรณีนะครับ เป็นสารตั้งต้นตัวนี้นะครับ สวยงามมากสีเหมือนกระต่ายป่าเลยทีเดียวนะครับ ก็จะกะว่าจะปล่อยลงพื้นแบบนี้นะครับ จนกว่าจะพร้อมผสม อายุยังไม่พร้อมผสมนะครับ ก็ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นหลักของฟาร์มเลยนะครับ นี่สวยงาม และตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เช่นกัน ตัวนี้ก็คือสารตั้งต้น ไม่ขายทุกกรณีนะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ลับ แม่พันธุ์ลับนะครับ ก็อัปเดตให้พี่น้องดูนะครับว่าก็อยากจะดูอัปเดตว่าเหลือกี่ตัวนะครับ ก็มีเท่าที่เห็นนะครับ ไม่มีขายไม่มีขายนะครับ ก็เหลือเท่าที่เห็นนะครับ ก็เหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นภูพานสามนะครับ สารตั้งต้นของเรา ก็อีกตัวหนึ่งก็คือสารตั้งต้นภูพานสองนะครับ ก็คือตัวตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับอ้วนปึ๊กเลยอ้วนปึ๊ก ก็อายุก็ยังไม่ครบปีนะครับ แต่ก็โตแล้ว ก็เหลือเท่าเท่านี้นะครับ เหลือเท่าที่เห็น ส่วนลูกๆก็จะมีลูกผสมนะครับถัดไปก็คือลูกผสมชุดนี้เป็นลูกผสมนะครับ มีจองแล้ว มีจองแล้ว ก็ครบกำหนดก็เลือกเอาได้เลย ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นสารสำหรับทำเนื้อนะครับ ขอบคุณครับ